啊！嗯嗯 <noise> เด้อนักถอเทไรฮะคุณเมนว่าบนักได้ทับกลางหมไดไรบอกินลงมา้านลงไส้ลายมันว่รรยาย่านนั่นเด้อไปที่ว่าป่ง เ่น, <S 2> <S 2> เนี่มันนี่ถือว่าแดดเนาะมันนี่เนาะดดแดดแล้วสางพันเพชรนี่ท,นนทั้งสองทางสองสร้างกำลัง<า>กำลังปฏิสังขรณ์ใหม่เด้ออยู่ทางั้นรังสิมทั้งลุมหดท,ทั้งลังสิมบ้านหวยทั้งเชิงบ้านเบ้อฮะมีนมี้นนกำลังท่าสี ถ้าสีใส่ขึ้นทั้งเทิงหมือนเดิมเลยอ้าโทบอกเครื่องสูงเนาะันต้นเริ่มต่อในเมนต่อยอดขึ้นไปตามต้นโพเนาะ ถือว่าพระพุทธรูปแถวนี้กเก็ดยังมาท่านได้สำเร็จเนาะนี่นี่เป็นปัจจุบันขี้ทั้งหาหลังสิมันสูงสูงขนาดเลยเนาะ น ah. right? right? er. ี <Please. S 2> ่้ you ้ไง่รอสมพอากวยตาจ่่วันนี้สอบหนึงอแ้ไอไก่จะสำเร็จแล้วเนาะนี่บันนี้เนาะเดมีหอนห่างผึ่งอยู่ทั้งทึ่งนี่สมพ่อจังมีผึ่งแล้วอยู่น่นี ชางผมซ้ำนานงานผนกำลังใส่สีใส่ยังกำลังกำลังไก่สีมีความชดชวยงดงามเลยเด้อเป็นหูงงามเลยเด้อวันนี้เด้อป้าโทงามแล้วงามแล้วเนี่ยมีสีเหลืองสียังอะไรแบบนี้เอองามงามงาม ขุนช่างพคนก็จนแก่สงแก่เสือใส่โมเมนธรรมดาโอ้โบได้แก่เนาะใส่สงฆ์ข้าศันเสือแค้นสันยิย์สีถือกัญชาดอกสีท่าร้างเพราะนั่นมเป็นร้างท่าสีเจ้าสบายดีเนาะนอามันนี่มันนี่ชื่อว่าสิทธิภามาบึงขั้นตอนขั้นตอนของคนเห็ดนี่เนาะอาติดตามมาหลายมือหลายวันเลยสักพอคนเห็ด ทลลกอยู่ทั้งหลังของพุทธซิมมาอยู่บ้านหวยนครไกรสอนแขวงสวรรค์เขตเนาะอันนี้ละเม่นพื้นด้บูรณะขึ้นใหม่ปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่เนาะเือว่าน่าสร้างผู้ส้ำนักนงานพื้นดินมาเห็ดอ,อยู่ในนี้เรีว่ามาเป็นเวลาร้ายเดือนเติมเนาะเดือนนี้ฮะกับขันตอนมาพอดได้เก่าสิเก่าเปอร์เซ็นต์เนาะใกล้จะสำเร็จแล้ว ยัางอีกประมาณสองสามวันเนาะจะได้สำเร็จเพิ่นกาเอาใจใส่ทางด่านาเห็ดสีและกาเฮ็ดทูภาพเนาะหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อจะแล้วนี่กับงไอนั่นได้กัติดตามรุ่นน้ำกันทำม,มาดีมาเบิ่งวิธีการผสมสีเนาะอ,อ,อันเท่า ผสมกันนี่เอาเท่ากันบ่นี่ยมันอิงตามปริมาณของมันเราเบิ่งสีอ่าเราต้องเบิ่งสีว่าจำไล่มันมันเหมาะสมกับแสงรัศมีของมันโอ้อันนี้ซีไซอันแสงรัศมีวงกลมอยู่ในบอนั่นแน่นใหม่อันนั่นเนาะเนี่ยเลยเขาจะเอาสี้เขาในนู่เออหนับก็เลยเดี๋ยวกันชี้า ปริมาณหน่อยนึ this, mm. ่งเนี่ยนึกไหมเด็กขาเขาชี้ขาวเขาไปเรื่อยๆโอ้เนี่ยนึกเออมันจะออกขึ้นวงรัศมีเลยบัานชีขาวเขาไปเรื่อยๆจนหอดหัวของพระพุทธวงเอืมเห็นไหนี่ยจมมวลหัวพุทธวงอยู่นี้เนาะ อราสีขาวเขาไปเหลืองกลางวงกลางวงนะแตุ่นนี้มันมันมันสีเข้มนิดนึงจุเทิงหนูน้องเออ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 เด็ดเดีดยด็ดเดเออเออมันกาเป็นวงลักษณนี้ลักษณของคนเออกลางวงกลางวงมากนะเ้าอืมอือางแต่ป่าพงอะไรปะมาเข่าสีขาวเขาเช่นี กอดีขาวไม่ได้ใส่ลออสายดนะิมันหายเรื่อยๆศีรษะเราขึ้นขี้ผ้าเราพอแล้วอือนั่นแหละแบบนี้ลงมาพี่นะไม่ใชขาชุดลงก็ได้นตน้เออลงมาหอดหัวไปอันนี้แม่นจะได้ท่าอยู่ทั้งทั้งเสียนเนาะคนว่าอะไรเนาะเออเซียนของพระพุทธองค์สิใส่อยู่ในวงกลมคนเซียนรัศมี เอราจะมีวงกลมของผลเนาะที่ว่าอยู่ในหันอันนี้เป็นในเรียมสีขึ้นไปใส่แล้วแต่ว่าเขาบัวให้เข้าใส่นักเป็นไปอืมก้อนแล้ว,วกว่อนเนี้ยพยายามจุ่มน้าไม่ลอะแป้งเด้อถ่ายท้ำกับโบล,ละเอียดเป็นไดเด้อเพราะว่าเดี๋ยวนี้หันยังฆ่าอยู่ฆ่าไมมฆ่ายัาง <laughs> ข้าไม่อยู่ในนี้เนาะท่านนั่นเป็นใดไงไก่แล้วกับร่างกับร่างกับร่างบุกผลว่าเกี่ยมอย่างไรมันสำเร็จไก่แล้วเกาเนยจังหน่อยมเรจังบึงเนาะเรืลจังบึงบนพลท่า อ่านี่ก็ก <พบ S 1> ถือว่าไก่เขามาไก่ขเขาม้าเนาะไก่สิสสำเร็จหรือเด้อดีเด,อด้อเน,นีนเออสร้างพนก็นเอาอยู่จนคำจนมือได้เหมือน,นได้ว่างามขึ้นงามขึ้นหรือเด,อด้อลังสิมบานเท่านี่การปฏิสังขรณ์ใหม่ ช่องช่าง,ช,งช่องช่างช่างช่องกำลังเหตุกำลังล่งสีำลังล่งสีเด้อนน่เด้อครับ ถ้ามันนี้ถือว่าการสร้างพระพุทธ,ธรูปเนาะทำเมร็แล้วเด้อทางหลังซิมบัติห้องน,อน,นี่ถือว่าติดตามมามอดขันตอนชุดถ่ายอันนี้มนสเร็จแล้วสาเร็จเสร็จสิ้นไปเลวเด้นเอนอ้าวงามหูงามตาเนาะปัญจวัคคีย์ทั้งหาหลังจากที่ว่าสเร็จสร็จสิ้นทั้งซิมเนาะบันี้ผู้ขาเองจะพา เลาะส้มเบิงเดินวัดจักรีกจังน้อยเนาะข้อเป็นควันตาวสัตว์นะนี่เป็นเขตบริเวณของวัดายโกบันหวยเนาะขั้นต่อไปก็ยังสิได้มีการบูรณะปฏติสังครณ้อนใหม่อีกแล้วยังสิมีการก่อสร้างอีกหลายๆอย่างเนอะพี่น้องเด้อ่นรดกะติดตามเบิ่งน้ำกันเนาะ มันิตัวนี้ก็อีกเป็นมุมหนึ่งอันนั้นคือหลังหัวแจกแล้วก็หลังซิมเนาะอันนี้ก็แมนกุฏิหลังสูงเด้อนี่เด้อกุฏิหลังสูงนี่จังซี่เลยพี่นอออ้องเอ้ยวัดว่าอารามอยู่เขตพันนอกรั้วเขตสนบทเขาเนาะถือว่าซัมมี่กับว่า พ่อเบิงพ่อแย่งอยู่เนาะนัได้กระทารุ่นกันไปหาการทีจ่จะพัฒนาในขั้นตอนต่อไปอีกเนาะนี <c oughs> ่ก็แม่นอีกป <c oughs> ุ่มนหนึ่งของทางฮอร์แจกและกับทางซิมเนาะ นี่ก็แม่นกุฏิลังใหญ่เด้อนี่เด้อของวัดไาโสบ้านทองายางไม่หนีย่ายไม่หนีอันนี้แม่นกุฏิกระตันยูนั่นเป็นกุฏิลังต่ำกุฏิตัวนี้ก็แม็นเพิลนไร้สารลำหลังกุฏิลังใหญ่นู่ ตัวนี้ก็เป็นทางออกทางทิศเว้นตกในบริเวณวัดในก็เบิ่งเอาเนาะกวางควางปันใดเบิ่งไปเนาะถือว่าถ่ายสุดนี้ก็ขอมาฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เนเด้อเนาะขอขอบคุขอบใจน้ำทุกทุกคนที่เข้ามาบมุมมาชมเนาะขอขอบใจ